สวัสดีครับวันนี้นะครับก็เป็นวันที่ฝนตกนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะทำคลิปอะไรนะครับ ก็ไม่ได้ไปไหน ก็ห่างหายจากการลงคลิปมาหลายวันแล้วนะครับ ก็วันนี้ก็ เดี๋ยว ฝนตกนะครับ ก็เลยอยากให้ทุกคนดูนะครับว่ากล้องของ iPhone 12 Pro Max นะครับ มันจะถ่ายเห็นเม็ดฝนที่มันตกลงมาหรือเปล่านะครับ เหมือนสายตาเราที่เรามองเห็นหรือเปล่านะครับ ก็มาดูกันนะครับ เดี๋ยวผมจะกลับกล้องหลังก่อนนะครับ ก็นี่นะครับ เห็นเม็ดฝนที่มันตกไหมครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้ผมนั่งอยู่ศาลานะครับ ผมนั่งอยู่ศาลา เห็นเม็ดฝนตกเลยนะครับ โอ้โห คมชัดลึกมากครับ แน่นอน สวยงาม สวยงามกันเลยทีเดียวเชียวนะครับ โอ้โห กล้องเขาดีจริงๆครับ กล้องเขาทำมาได้ดีจริงๆ เดี๋ยวมองฝั่งนี้ดูนะครับ เดี๋ยวซูมนะครับ นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ก็มองเห็นนะครับ เห็นนะครับ กล้องเขาดีจริงๆนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรครับ แค่อยากมาโชว์กล้องเฉยๆนะครับ ว่ามันจะมองเห็นเหมือนสายตาเราที่เราเห็นหรือเปล่านะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ มองเห็นเหมือนตาเราเห็นจริงๆนะครับ เป็นเม็ดฝนตกลงมาเลยนะครับ ครับ ซูมเข้าซูมออกก็เห็นเหมือนเดิมนะครับ โอเคครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ <laughs> ช่วงนี้หน้าฝนก็รักษาสุขภาพกันให้ดีนะครับ แล้วก็โควิดนะครับ รักษาเนื้อรักษาตัวกันด้วยนะครับ